วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกนะครับระบบอีก 2 อย่างที่ใช้ในการอัพค่า status ของตัวละคร นอกเหนือไปจากการฝึกฝนนะครับที่จะเพิ่มค่า status นะครับที่เคยบอกไปแล้วนะว่าควรจะอัพอะไรบ้าง ก็คือระบบปลุกพลัง แล้วก็ระบบความสามารถนะครับ ระบบปลุกพลังเนี่ยก็เข้าใจง่ายๆว่ามันเป็นการอัพระดับขั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ rank นะ D C B A จนถึง S นะครับก็ในแต่ละระดับนะครับจะมีค่าอัปเกรดนะครับอันดับแรกไปดูกันก่อนนะว่าไอ้ทรัพยากรตัวนี้หาได้จากไหนนะครับ ทรัพยากรตัวนี้นะครับหาได้จากกระสอบทรายออร์คนะครับ ซึ่งเป็น dungeon รายวัน เมื่อคุณลุย dungeon ประจำวันนี้แล้วนะครับ คุณก็จะได้ทรัพยากรมาในการอัพนะครับ ซึ่งในแต่ละขั้นเนี่ยมันจะมีลำดับการอัพอยู่นะ ก็คือมันจะแบ่งเป็นสายป้องกันนะครับ ก็จะมีพวก defense นะ พวกการฟื้นฟู พวก HP เป็นต้นนะ แล้วก็สายการโจมตีนะครับ จะมีพวก Attack มีพวกความเสียหายนะครับ ก็จะแบ่งเป็นหลายแขนงนะ บางช่วงก็จะมีพวก Critical Damage Critical Damage ต่อบอส Damage ต่อพรรคพวกอะไรพวกนี้นะ ก็เลือกอัพนะครับผมจะไล่ไปก็คือตั้งแต่พวกสายโจมตีก่อน ซึ่งค่า Attack เนี่ยจะค่อนข้างมีผลมากที่สุดนะรองลงมาก็จะเป็นพวกความเสียหาย Damage Critical อัตรา Critical นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแม่นยำอะไรพวกนี้ผมคิดว่าจำเป็นน้อยนะ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปว่าแม่นยำอ่ะมันใช้แค่ประมาณนึงในการผ่าน stage ที่มันกำหนดก็พอนะครับหลังจากนั้นพอลงพวกที่เป็นโจมตีทั้งหมดแล้วนะครับ ถึงค่อยทยอยมาลงพวกที่เป็น Defense เพราะว่าในการปลดผนึกขั้นต่อไปเนี่ยจาก A ไปสู่ S เนี่ยมันจะต้องขึ้นค่อยๆ ขึ้นดาวไปนะครับจาก 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว แล้วก็ผ่าน quest การทดสอบนะครับเพื่อขึ้นระดับต่อไป แล้วเราก็ใช้วิธีการเดิมก็คือไล่ไปนะครับโจมตีแล้วก็ไปป้องกันนะครับ ก็สำหรับปลุกพลังแนวคิดก็จะง่ายๆประมาณนี้นะ ซึ่งมันจะมีค่า status รวมนะครับที่ให้เราได้ ก็คือเนี่ยจะมีเห็นไหมตั้งแต่พวก Attack แม่นยำฟื้นฟูนะครับ แล้วก็อัตรา Critical Damage Critical ไปจนถึงสายป้องกัน แล้วก็จะมีพวกพิเศษนะ เป็นพวกอัตรา drop คิดว่าน่าจะมีพวกเพิ่ม EXP กับพวกเพิ่ม Silver ด้วยนะ โอเค อีกอันหนึงนะครับจะเป็นความสามารถหรือผมเรียกง่ายๆว่ามันคือระบบลูกเต๋านะครับ สำหรับ dungeon รายวันที่ใช้ในการหาลูกเต๋านะครับเพื่อเอามาสุ่มเนี่ยก็คือจะเป็นมออนันต์นะ มันจะมี preset ให้คุณนะครับ3อันก็คือ 3 ช่องเนี้ย ซึ่งในแต่ละช่องนะครับการปลดช่องของมันอ่ะก็จะขึ้นอยู่กับค่าปลุกพลังเลยนะ คือ rank ของปลุกพลังเนี่ยมันจะทำให้ปลดตัวนี้เพิ่มขึ้น ตอนแรกสุดเราจะมีอยู่ช่องเดียว แล้วก็ปลดช่องที่2เนี่ยก็คือรู้สึกจะต้องผ่านเกรด B มา แล้วก็ปลดช่องที่ 3 จะเป็นผ่านเกรด A มาใช่ไหมเนี่ยต่อไปก็จะเป็น S SS แล้วก็ Triple S นะครับ แล้วก็ในการกดลูกเต๋านะครับก็คือในครั้งแรกสุดอะถ้าเกิดเราไม่มีอะไรเลยนะ แล้วก็ไม่ได้ล็อกอะไรเลยเนี่ยมันจะใช้ทั้งหมดเนี่ยเห็นไหมก็คือ 5 ลูกเต๋านะครับ แล้วก็พอล็อกช่องหนึ่งนะครับ มันจะเพิ่มเป็น 10 ล็อก 2 ช่องจะกลายเป็น 20 นะครับ ส่วนค่า status นะครับที่ได้จากการสุ่มตัวนี้นะ มันจะมีทั้งหมดด้วยการ rank ตามนี้เลยนะครับ ก็คือ D C B A S ซึ่งจะบอกว่า D จนถึง S เนี่ยถือว่าได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แม้แต่ระดับ S นะครับที่ เป็นระดับค่อนข้างสูงเนี่ยก็ยัง 6.3% แต่ว่าพอเป็น SS กับ Triple S นะครับ rate มันจะต่ำมากๆคือ 0.65 กับ 0.05 นะครับ 2 อันนี้ถือว่าเป็น rare item มากๆนะครับ ส่วนในการสุ่มทั่วไปเนี่ยผมคิดว่าหวังผลในเรื่องของ S ได้เลยนะครับ แต่ละเกรดก็จะให้ค่า status ที่ต่างกันไป แต่ว่าจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีที่สุ่มได้จะเป็นดังต่อไปนี้นะครับ พวก Attack ความเร็ว Attack HP ฟื้นฟู HP Defense ความต้านทานธาตุนะครับ MP ฟื้นฟู MP นะครับ อัตราคริ damage critical หลบหลีก แม่นยำ จะเจาะต้านทานธาตุนะครับ damage พรรคพวกแล้วก็พวกนี้จะเป็นเพิ่มของธาตุนะครับ ทั้ง 5 ธาตุนะ ไม่ว่าจะเป็นกายภาพ ไฟ น้ำ ลม ดิน แล้วก็เป็นแบบทุกธาตุนะครับ จะสังเกตว่าแบบทุกธาตุเนี่ยจะปริมาณการเพิ่มสูงสุดจะต่ำนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มให้กับทั้ง 5 ธาตุนั่นเอง แล้วก็จะมี damage ต่อ monster ธรรมดา กับ damage ต่อบอสนะครับ สุดท้ายจะเป็นพิเศษอีก3อันจะเกี่ยวข้องกับการหาทรัพยากรนะครับ ก็คือเพิ่มปริมาณ silver เพิ่มปริมาณการ drop item แล้วก็ EXP อ่ะ ทีนี้เราควรจะสุ่มให้ได้แบบไหนนะครับ ผมจะมาลงลึกกันนะ ผมขอแยกนะครับเป็น setting แบบนี้นะครับ 2 ช่องแรกเนี่ย ผมจะเซตไว้ให้กับสายหนึ่งก็คือสำหรับสายการตีบอส ก็คือเนี่ยมันจะเน้นไปที่ Attack Damage Critical อีกสายหนึ่งนะครับจะเป็นพวกการหาทรัพยากรนะ แต่ของผมก็จะลงหนักไปที่อัตรา drop item สองอันนี้ก็คือเริ่มต้นนะผมจะสุ่มให้ได้ระดับ SS ก่อนนะครับ พอไปลงอันไหนผมก็จะเซตที่เหลือให้เป็นสายนั้น อย่างอันเนี้ยสุดท้ายของช่องที่ 1 ผมจะมาลงที่การตีบอสเกี่ยวกับการโจมตี แล้วก็ช่องที่2นะครับได้เป็นอัตรา drop item ทั้งหมดนะครับ ก็ใช้สำหรับการหาทรัพยากร ส่วนช่องที่3เนี่ยผมยังไม่ได้setting เป็นแบบไหนเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่าใช้สุ่มหาไปเรื่อยๆนะ เผื่อเจอระดับ SS หรือว่า Triple S นะครับ อย่างอันเนี้ยได้ SS นะครับ ก็ถือว่าดีแต่ว่าความเร็วโจมตีเนี่ยผมจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมีโอกาสใช้น้อยในตอนนี้นะครับ แต่ว่าอนาคตอ่ะมีโอกาสที่จะบิวทีมที่เป็นลักษณะของความเร็วโจมตีอยู่นะ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ ช่องที่3เนี่ยถ้าเกิดยังไม่เจอ SS หรือว่า Triple S ที่เป็นทรงสายดีๆอ่ะผมก็จะสุ่มไปเรื่อยๆก่อนนะ เนี่ยมันจะมีคำเตือนด้วยนะครับ ถ้าเกิดได้ SS กับ Triple S เพราะว่ามันเป็นของ rare คุณก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้ SSS SS หรือว่า S นะครับ แล้วก็ดูว่าใช้งานได้ไหมอย่างนี้นะครับ MP ใช้ไม่ได้ ทีนี้ผมอธิบายนิดนึงก็คือตัวที่เป็นที่เหมาะที่สุดนะครับในการลุยผ่านบอสเนี่ยจะมีด้วยกันประมาณ 3 ค่าก็คือค่า Attack นะครับจะมีผลมากที่สุดนะครับ รองลงมาจะเป็น Damage Critical แล้วก็สุดท้ายจะเป็น Damage ต่อบอสนะครับ ที่ผมบอกว่าความสำคัญจะมีแค่ 3 ค่าเนี่ยเพราะว่าผมไปลอง test มาแล้วผมลองมาถ้าเกิดเป็นสายโจมตีอื่นอย่างเช่นอัตรา Critical เนี่ยมันมีผลค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับ status พื้นฐานของเรา เพราะโดยปกติแล้วอัตราค่า Critical เนี่ยมันค่อนข้างจะเพิ่มง่ายจากการเพิ่ม status นะครับอย่างนั้นผมก็ถึง 28%แล้วก็ max สุดมัน 100%ดังนั้นการเพิ่มให้สูงขึ้นเนี่ยมันสามารถเพิ่มให้ใกล้เคียงกับ100ได้ง่ายๆนะครับเพราะอุปกรณ์สวมใส่ประเภท soul ในอย่างของผมนะครับอยู่ที่ 78% เข้าไปแล้ว อันนี้บวกกับวัตถุโบราณด้วยนะ ส่วนแม่นยำนะครับถึงจะเป็นสายโจมตี แต่ก็จะเป็นแบบเดียวกับ status นะครับก็คือมันไม่ต้องมีเยอะ พวกเจาะต้านทานธาตุเนี่ยมีผลน้อยมากๆนะครับเท่าที่ผมไป test มานะ ส่วน damage พรรคพวกเนี่ยก็เพิ่มให้ปาร์ตี้เราซึ่งเอาจริงๆนะ ตัวที่เป็นสมาชิกปาร์ตี้ที่เป็นพรรคพวกเนี่ยมันไม่ได้เก่งเท่าคนตัวหลักเรา damage ต่อ monster ธรรมดานี้ไม่จำเป็นเลยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะกระจอกกว่าบอสมากๆ แล้วก็พวกเพิ่ม damage ของธาตุเนี่ยไปลองมาแล้วก็คือปกติอะ skill ที่เราใช้นะครับมักจะไม่ได้เป็นธาตุเดียวกันทั้ง 6 skill ดังนั้นการเพิ่มปริมาณขนาดนี้ก็ยังเทียบไม่ได้กับ Attack Damage Critical แล้วก็ damage ต่อบอสนั่นเอง เพราะฉะนั้นสายโจมตีนะครับพยายามสุ่มให้ได้แค่ 3 ค่านี้ก็พอนะ ส่วนสายป้องกันไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่ได้จำเป็นเลยทั้ง HP การฟื้นฟู Defense การต้านทานธาตุแล้วก็การหลบหลีกนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่พบว่ามีบอสตัวไหนที่โจมตีแรงเป็นพิเศษนะ เพราะฉะนั้นนะครับ preset แรกผมก็จะเซตไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณสามารถหา Attack ได้ทั้ง 3 ช่องเลยเนี่ย ถือว่าอันนี้ perfect เลยนะ เพราะว่า Damage Critical อ่ะยังเป็นรอง Attack ต่อไป preset ที่ 2 นะครับผมจะเซตให้เป็นสำหรับการหาทรัพยากร ซึ่งผมมองว่าอัตรา drop item เนี่ยจะดีที่สุด ในบรรดาทั้ง 3 อย่างนะครับ เพราะว่า Silver เนี่ยมันใช้ในการอัพ status ซึ่งเอาจริงๆนะอัพ status อ่ะไม่ต้องสุดก็ได้ ในขณะที่ EXP เนี่ยมันคือ EXP ของ ID นะครับ การเพิ่ม1 level อ่ะไม่ได้เพิ่มความเก่งกาจให้กับทีมมากขนาดนั้น ดังนั้นนะครับ preset ที่ 2 ผมจึงลงอัตรา drop item นะครับทั้ง 3 ช่องเลย แต่ไม่แน่ใจว่ามันมีผลกับการออฟไลน์ไหมนะครับ แต่ว่าในการออนไลน์เนี่ยสมมติในการที่คุณลุยด่านแล้วระดับบอสเนี่ยมันยังไม่ได้ฝืนจนคุณต้องไปใช้ preset ที่เป็นด้าน Attack นะครับ คุณก็ยังสามารถหาอัตรา drop item ไปเรื่อยๆได้ เนี่ยซึ่งมันจะมีผลในการหาไอเทมพวกนี้นะครับ ที่ผมอยากจะบอกว่าไอเทมในการ craft เกมนี้หาได้ยากมากๆนะครับสำหรับแนวคิดเกี่ยวกับลูกเต๋าสุ่มก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือ preset ด้านโจมตีกับ preset ด้านทรัพยากร ส่วนอันที่3เนี่ยก็อย่างที่บอกคือเอาไว้หาไปเรื่อยๆนะครับแบบตอนที่ว่างๆนะครับก็มาสุ่มหาอันที่มันดีๆไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะได้พวกระดับ Triple S SS นะครับแล้วก็อาจจะเปลี่ยน preset สลับกันมานะเนี่ยอย่างอันนี้นะครับผมได้เป็นรับปริมาณ silver เนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะตั้ง preset ที่ 3 เป็นไว้สำหรับการหาเงินอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะหาอีก 2 ช่องให้เป็นแบบหา silver อะไรอย่างนี้เป็นต้น ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับระบบปลุกพลัง แล้วก็ระบบความสามารถหรือระบบลูกเต๋านั่นเองสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ